เดี๋ยวพวกเจ้าอายทวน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 อยู่ข่อยแล้วแล้วนี่ได้เห็นบ่เป็นจังไดเป็นตาแซ่บกันบ่ออมเอ็นนี่แหละพวกเจ้านี่ก็คือเอ็นเนาะนี่เด้เอ็นงัวนี่แหละพวกเจ้าเอ็นงัวซี้นติดเอ็นเอ็นเอ็นติดซี้นมาหั่นแหละพวกเจ้ามาออมแซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อเขามีเห็ดหูหนูใส่แห้งแซ่บนี่ถ้าค่อยใส่ผักชีบักเขือแล้วก็ผักกาดตาแซ่บบ่อืมกินกับข้าวเหนียวพวกเจ้าจ้ำแจ่วตำแจ่วหรือสิมักข้าวเจ้าก็กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวสวยนะพวกเจ้าตักใส่ตักใส่เลย มันอ่อนเบิดแล้วเด้อเอ็นเนี่ยพวกเจ้ามันสิบ่ได้หยาบแล้วเด้อพวกเจ้าว่าจั่งใดเป็นตาแซ่บอยู่บ่ขออนุญาตคนผักกาดจักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าผักชีเฮานี่เฮาสิบ่ท่าให้เธออันสุกเกินไปก็ได้เนาะผักชีนี่สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้อันน่ะข้อยสิเฮ็ดอ่อมอ่อมซี้นเอ็นเด้อพวกเจ้าเด้อซี้นงัวซี้นเอ็นงัวนั่นแหละมันเอิ้นว่าจั่งใดเนาะซี้นงัวบ่อนที่ว่ามีเอ็นมันพร้อมนั่นน่ะเฮามาอ่อมนี่แซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อข้อยเวลาข้อยอ่อมข้อยบ่มักซี้นสดๆเนาะข้อยมักซี้นเอ็นนี่แหละซี้นเอ็นนี่ก็แพงกว่าอ่าซี้นธรรมดาซั้นเด้อพวกเจ้าขายแพงเด้อข้อยอัปเดตมื้อนั้นแหละแตะน้อยๆสิบปลายเหรียญอืออยู่นี่ตกเป็นอยู่ราคาอันน่ะเบิ่งเด้อสิบเท่าใดข้อยอัปเดตพวกเจ้ามื้อนั้นเกือบซาวเหรียญนี่แหละเนาะข้อยว่าเนาะนำพวกเจ้ามื้อนั้นเนาะคิดว่าเบิ่งเด้อนี่แหละนี่เด้ข้อยซอยเรียบร้อยแล้วพวกเจ้าบ่ต้องใช้มีดที่ว่าคมชัดเด้อซอยจั่งสิง่ายอันคันเพิ่นเป็นซี้นเอ็นจั่งซี้เนาะนี่เด้อือคันธรรมดาแล้วข้อยข้อยมักออมใส่อันน่ะอันน่ะผักไส่เด้อพวกเจ้าเด้อผักมันหั้นน่ะใบใบยอดผักยอดมักไส่หั้นน่ะออมใส่แซ่บใส่ยอดมักไส่เด้อพวกเจ้าเด้อเอายอดมักไส่กับผักมันมาใส่แต่บ่ต้องใส่หน่วยมันก็ได้ใส่แต่ยอดมันใส่เฉพาะเพิ่นน่ะล่ะแล้วเอาอีตู่ลงหั้นแซ่บแต่มื้อนี้ลูกข้อยบอกว่ากินขมบ่ได้ลูกเลยอยากกินอ่อมข้อยสิออมใส่อันน่ะอันน่ะผักกาดซ้อมมีผักกาดซ้อมเพื่อนๆนี่เด้ข้อยใส่ผักกาดซ้อมใบเพิ่นอยู่ลุ่มนี่แหละนี่เด้ข้อยซอยเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยละนี่เด้ข้อยใส่ผักกาดซ้อมแล้วมีมะเขือแล้วข้อยก็ใส่ผักชีนี่เด้ใส่ผักชีนี่ของของมันอยู่แล้วนะพวกเจ้าเนาะผักชีนี่ก็แม่นเวลาใส่อ่อมใส่หยังเนาะมะเขือแล้วก็ผักกาดนี่แต่ว่าคันข้อยมักกินคันข้อยกินคนเดียวข้อยสิออมใส่แต่มักไส่เด้อพวกเจ้าเด้อมักไส่และผักมักไส่หั้นน่ะผักมักไส่ยอดอ่อนๆหั้นน่ะแล้วลงท้ายด้วยอันน่ะอีตู่สุดท้ายแล้วมันแซ่บแซ่บสุดยอดพวกเจ้าอืม ออม สิออมเอ็นสู่กินมื้อนี้ หม้อข้อยก็ฟดบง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 ข่อยได้ทำการปรุงเรียบร้อยแล้วหม้อนี่ก็ได้พวกเจ้า ข่อยปรุงข่อยหยังเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็สิเอาเอ็นข่อยนี่ลงไปเด้อเจ้าเด้อ ซี้นเอ็นลงไป ปรุงในหม้อนี่บ่มีหยังเด้อพวกเจ้าหัวสิงไค ข้อยใส่ขิงหน่อยหนึ่งเพราะว่าข้อยต้องการหอม เป็นคนเวลาข้อยปรุงอาหารแบบเป็นออมเอ็นจั่งซี้ข้อยมักใส่ขิงพวกเจ้า เว้นอย่างเดียวตอนแกงหน่อบ่ใส่ขิงเด้อ เป็นออมซี้นออมเนื้อไปซี้ข้อยมักใส่ขิง นี่นะ ก็ลงเบิดบาดเดียวซะ อู้ อืม เจ้า สังเกตเบิ่งแต่ว่า อืม แต่ว่าใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่งพวกเจ้าเราออมซี้นเอ็นน่ะเพราะว่ามันมันมันหยาบเนาะ โอ้ข้อยก็อยากซอยตอนใหญ่หน่อยหนึ่งบ่จัก เพื่อเพิ่นเพื่อนางสิอ่อน ก็สิโดนเติบเนาะนี่เห็นบ่ ข้อยอั่นเฮ็ดอั่น เอาะเอ็น แล้วข้อยก็ปิ้งไก่ให้ลูกข้อยพร้อมพวกเจ้า เบิ่งข้อยขออนุญาตมอดแฟนเพราะว่าข้อยเฮ็ดเอาะเอ็นในเสียงฟด เสียงฟดอ๊อกข้อยได้ยินบ่พวกเจ้าบอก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 อยู่หั่น ข้อยเอาะเอ็นแล้วข้อยก็ปิ้งนี่ ปิ้งไก่ให้เด็กๆเพราะว่าเด็กๆเพิ่นสิกินนั่นนะ ปิ้งไก่นี่เนาะ ส่วนข้อยน่ะข้อยก็กินเอาะเอ็นนั่นล่ะข้อยมัก กินในสิ่งที่เรามักนะชอบเนาะพวกเจ้า พลิกให้เพิ่นก่อน ปิ้งไก่ให้ลูกๆเด็กๆแล้วข้อยก็สิกินออม ออมเอ็นออมซี้นเอ็น ซี้นเอ็นงัว ปิ้งใส่เจียเหลืองอยู่ในบ้านเดี๋ยวพวกเจ้าก็เริ่มร้อนแล้วแหละแต่ข้อยขี้คร้านออกไปอั่น ปิ้งใส่เตาปิ้งอยู่ในนี่เอา เป็นฟ้าวไปการแด่ก็จังว่า ก็สิแห้งเริ่มอันนั้นละนี่เด้ ปิ้งไก่ให้เด็กๆแล้วก็อ้อเอ็นค่อยฟดบกๆอยู่หั่น นี่พวกเจ้า ฟดบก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 ข้อยปิ้งไก่แล้วข้อยก็เฮ็ดอันนี่ ออมเอ็นออมเอ็นงัวใส่ สังเกตบ่ว่าข้อยใส่ได้ใส่บักเขือกับผักที่ว่าช่วงที่ว่ามัน เป็นก้านลงไปก่อนเพราะว่าบักเขือมันก็นานสุกข้อยก็เลยเอาบักเขือลงก่อนบัดนี้มะเขือได้ได้โตแล้วเนาะ เขือก็บ่อยากบ่อยากมีมะเขืออ่อนปานใดพวกเจ้าเปื้อนๆนี่เด้เห็นบ่ บัดนี้มันได้ที่แล้วข้อยก็สิเอาผัก ผักอันน่ะ ผักหยังก็พวกเจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะ บัดนี้ผักชีกับผักกาด ใส่ผักกาดวางลงก่อนเนาะ เพราะว่าผักกาดนี่ก็สิอยากกัน อ่า มาเหลือมะเขือเปียงหนึ่งอยู่นี่ อ่ะ ใส่ลงไปนำกันเลยซะ อืม พวกเจ้า ว่าจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่ ขออนุญาตคนผักกาดก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าผักชีเฮานี่ เฮาสิบ่ท่าให้เธออัน สุกเกินไปก็ได้เนาะผักชี ผักกาดลงแล้ว เฮาสิเอาผักชีลงบัดนี้ เพื่อนๆ อืม ออมเอ็นเด้อพวกเจ้าเด้อ ออมเอ็นงัว มีซี้นติดมาหลายเติบหั้นแหละ แต่ข้อย ข้อยเป็นคนมักแบบซี้ มักกินแบบซี้เพื่อนๆ ข้อยมักอันเวลาข้อยออม ข้อยสิมักออมแบบว่า อ่ะ มันมีเอ็นงัวพร้อม ข้อยบ่มักออมแต่ซี้นมันล้าๆ ออมเอ็นงัวนี่มันสิแซ่บหลายกว่ากันเด้อพวกเจ้าเด้อ เอาตัว ตัวที่ว่ามันมีเอ็นมันมาพร้อมหั้นมาออมหั้นนะ สิแซ่บหลายก่อนที่เฮาอันน่ะ ที่เฮาเอาแต่ซี้นมันมาเนาะ มันสิมีความนัวหลายพวกเจ้า เพื่อนๆ กินออมเอ็นงัวนำกันมื้อนี้ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อ กินออมเอ็นงัวเด้อ อืม เอ็นงัวซี้นงัวนั่นแหละไป เว้าความแจ้งๆก็ได้นี่เด้ อันนี้เขาก็ทำการมอดไฟ ขอโทษขออภัย เออ มอดไฟแหละเพื่อนๆนี่เด้ มอดแต่เพิ่นก็สิยังฟดบกๆอยู่ เพราะว่าเตาเขามันเตาไฟฟ้าพวกเจ้า อืม นี่เด้ เป็นจั่งใด หน้าตาเป็นจั่งใด ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บเนาะ มากินเด้อ ตำแจ่วแล้วก็ แล้วก็ข้าวเหนียวพวกเจ้านี่นะ แล้วแต่พวกใดมัก มักข้าวเจ้าก็ตักใส่โลดพวกเจ้าตักใส่ลงไปในข้าวเจ้าโลดแซ่บเวอร์ สุดยอดพู้นนะ อืม ตาแซ่บบ่ ในส่วนที่เป็นเอ็นเพิ่นนะ เขาออมเห็นบ่ อืม ใส่ผัก นี่เด้ เอ็นเพิ่นนะ อืม เจ้า มา มากินนำกัน